สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาแล้วนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ มาชมพระ วันนี้ผมได้พระสมเด็จมาครับผมเป็นพระสมเด็จ คิดว่าน่าจะเป็น ของวัดกัลยานะครับ โดยส่วนตัวนะครับเพื่อนๆผมคิดว่าเป็นของวัดกัลยา แต่ผมไม่สามารถเอา นำออกมาจากกรอบได้นะครับเพราะว่าผมได้มา เป็น หุ้มกรอบพลาสติกนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเพื่อนๆเป็นพิมพ์ใหญ่ วัดกัลยาณมิตร ก็ เป็นวัดเก่าแก่ครับเพื่อนๆเกือบสองร้อยปีแล้วนะครับ สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบแปด ปีนี้ก็สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เจ็ด เก้าสิบแปดปีนะครับผม ถ้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จะครบสองร้อยปี ซึ่งก็ตรงกับสมัย สมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จที่ กุเพิ่งแตกเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองครับเพื่อนๆ กุแตกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เองครับ ก็ยังไม่นานครับผม แต่ว่าพระอันนี้มีการสร้างมานานแล้วตั้งแต่สมัยหลวงปู่โตนะครับ ว่ากันว่าสร้างมาเมื่อ โดยประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดถึงพศสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็น พระสมเด็จที่ ลงรักปิดทองมานะครับ ลงรักปิดทองจะเป็นแทบทุกองค์เลย ที่ว่ากุแตกนี้ก็ จะเจอพระ ขึ้นมาเป็น เป็นก้อนเป็นแผ่นครับเพื่อนๆติดกัน ซึ่งพบเจอจาก ใต้ฐานเจดีย์ของ สกุลกัลยาณมิตรนะครับกับสกุลประวิตรนะครับผม เป็นพระสมเด็จที่น่า สะสมอยู่ครับเพื่อนๆ เป็นพระสมเด็จที่น่าเก็บสะสมอยู่ องค์นี้ก็ เสียดายเขาหุ้มพลาสติกมาก็น่าจะ ไม่นานนะครับดูพลาสติกแล้วยังใหม่ๆอยู่ก็คงจะเป็นพระที่เพิ่งได้มาใหม่ๆแต่ว่าด้านหน้าเนี่ย ลักเขาลงลักไว้ก็ยังก็ยังอยู่ เกือบสมบูรณ์อยู่ครับ แต่ด้านหลังนี้ลอกออกไปเยอะแล้ว ลอกไปจะหมดแล้ว ครับผมก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชม ในวันแรก คลิปแรกของปีนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมบางท่านก็อาจจะมองข้ามว่าเออ พระสมเด็จ บางคนก็อาจจะเล็ง วัดระฆังอย่างเดียวนะครับ ก็ลองลองเล็งดูที่ วัดอื่นบ้างนะครับ โดยเฉพาะวัดกัลยาณมิตรนี่ครับ เป็นพระที่น่าเก็บสะสม เก็บไว้บูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับผม สุขภาพแข็งแรง การงานเจริญก้าวหน้าทำมาหากินก็ คล่องเงินทองไหลมาเทมานะครับผม ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ